สวัสดี FC ทุกท่านวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของความสำคัญนะครับ ความสำคัญของบูชเสาเสือสูบแล้วก็บูชเสา ฝาสูบนะครับบูชเสือสูบกับบูชฝาสูบนั่นเองนะครับหรือใครจะเรียกสตัดก็ ไม่ว่ากันนะครับทุกท่านนะเอานะครับบูชเสาเสือสูบนะครับหรือว่าเสาฝาสูบมันมีความสำคัญอย่างไรนะครับบางคนไม่รู้ถึงความสำคัญของเขานะครับเขาทำมาทำไมนะครับเพื่อนๆนะ ก็นะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับไปดูคลิปคลิปหนึ่งก่อนนะครับก่อนที่เราจะมานะครับพูดถึงเรื่องของ เสาเสือสูบนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันก่อนเลยนะครับเราจะได้เข้าไปสู่เนื้อหานะครับที่ถูกต้องนะครับ นะครับชิ้นส่วนต่างๆมันจะมีบูชกำกับอยู่นะครับหรือว่าเขาอาจจะเรียกว่าสตัดไม่ใส่ไม่ได้นะถ้าไม่ใส่มันจะเป็นแบบในคลิปดังต่อไปนี้นะ จากภาพในคลิปเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่านะครับ แท่นคว้านคว้านแล้ว1ไซส์ไม่หมดรอยนะครับมีรอยของลูกสูบเบียดอยู่ข้างเดียวนะครับทุกท่านนะเห็นไหมนะ สืบเนื่องจากกรณีดังกล่าวกรณีที่ให้ดูไปเมื่อกี้นะครับเราจะสังเกตได้ว่านะครับเมื่อกี้นะ เวลาคว้านลงไปเนี่ยมันจะเป็นรอยลูกสูบเบียดอยู่ฝั่งทางด้านเดียวของกระบอกสูบนะครับ ซึ่งมันอยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ตรงนี้แหละนะครับหลายๆคนยังเข้าใจว่าเอ๊ะรถคันนั้นก้านสูบคดหรือเปล่าไปตีสลักออกนะครับเวลาที่สลักมัน ติดกับไอ้ก้านเนี่ยนะเอาสลักออกไม่ได้ไปตีออกหรือเปล่านะไม่ได้ตีนะครับไม่ได้ตีไม่ได้ตอกไม่ได้กระแทกออกนะครับทุกวันนี้มันมีตัวดูดขายแล้วนะครับมันไม่ได้กระแทกเหมือนสมัยก่อนนะครับทีนี้ต่อให้มันกระแทกต่อให้เราไปกระแทกก้านคดนะครับ ต่อให้ก้านมันเอียงไปฝั่งโน้นสลักมันก็สไลด์ซ้ายขวาได้อยู่ดีนะครับทุกท่านนะ นะครับ มันก็ยังพอชดเชยได้แต่ว่าเคสอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะในคลิปเมื่อกี้นะอันนี้ยังไม่ได้คว้านนะอันนี้ไดอะซิลนะหาร้านคว้านอยู่นะครับ จากเคสเมื่อกี้นะครับมันเป็นของ Honda Wave 110i Wave 110i นะบอกไว้ก่อนเลย ไอตัวนั้นนะ เวลาที่ผมถอดออกมานะไอ้บูชตัวเนี้ยนะครับบูชตรงนี้ บูชเสือสูบเนี่ยมันไม่มีมานะครับไม่มีเลยทั้งสองตัวทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นแล้วล่ะนะครับในเมื่อบูชมันไม่มีนะครับเราก็เห็นอยู่ว่า รูน็อตเนี่ยรูน็อตเบอร์12เนี่ยถ้ามันไม่มีบูชมันจะสไลด์ซ้ายขวาได้ถูกต้องไหมนะครับเวลาที่เราขันนะครับเวลาที่เราขันถ้าท่านขันฝั่งนี้ก่อนนะสมมุติว่าถ้าท่านขันฝั่งนี้ก่อนเสือสูบมันจะสไลด์มาฝั่งนี้เสือสูบสไลด์มานั่นหมายความว่า เชื้อสูบสไลด์มาลูกสูบมันต้องเบียดฝั่งโน้นอยู่แล้ว ถึงแม้ว่ามันก็จะมีสลักอยู่ก็ตามนะครับ แต่ว่าในจังหวะที่มันขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยนะครับ มันก็มีโอกาสนะครับไม่ใช่ว่ามีโอกาสมันก็เป็นเหตุการณ์อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละ ลูกสูบเบียดข้างเดียว ลูกสูบสึกข้างเดียวนะครับ ทุกท่านนะ นะครับนั่นแหละปัญหาที่มันเกิดขึ้นดังนั้น ในเรื่องของบูชเชื้อสูบบูชเสาฝาสูบนะครับเราอย่าไปพลาดเราอย่าพลาดนะว่าเราไม่ใส่ก็ได้นะครับ จริงๆแล้วมันต้องใส่นะครับ ทุกจุดเขาใส่บูชมาทั้งหมดเลย อย่างเช่นเนี่ยเห็นไหม บูชมันเป็นตัวนำศูนย์นะครับบูชมันเป็นตัวนำศูนย์หรือว่า strut เนี่ยหลายๆคนอาจจะเรียก strut ตามแข้งต่างๆ ตามเสาเชื้อสูบนะครับนี่มีทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี่ตาม ฝาสูบนะครับ เป็นตัวนำศูนย์ประเก็นด้วยนะครับ เป็นตัวนำศูนย์ประเก็นด้วย ถ้าหากว่าเราไม่ใส่เนี่ยเราไม่ใส่บูชนะครับ ประเก็นมันอาจจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ เลื่อนได้เห็นไหมเราสังเกตจากตรงนี้นะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ถ้าเราใส่เข้าไปปั๊บเนี่ย มันสไลด์ซ้ายขวาได้เห็นไหมเนี่ย มันมีระยะสไลด์นะครับเนี่ยมันสไลด์ได้เยอะเลยนะหลายมิลเลยนะเนี่ย นะครับมันสไลด์ซ้ายขวาได้นะครับ ดังนั้นบูชทุกตัวที่เขาให้มาเราก็ต้องใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าถ้าเราคว้านลงไปแล้ว นะครับ คว้านข้ามไปเลยนะครับ รอบแรกเนี่ยเขาจะคว้าน 050 นะเขาจะไม่สั่งเขาจะไม่คว้าน 025 นะเขาจะคว้าน 050 แล้วคว้านครั้งที่ 2 เขาจะคว้านไป 1.00 นะครับหรือว่าขยายขึ้น 1 มิลมันจะหมดรอยไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทุกท่านนะ ครับก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นทีนี้เราก็จะไปดูว่าถ้าคว้านอีก 0.5 มิลลิเมตรให้กระบอกสูบตัวนี้ขยายขึ้นเป็น 1 มิลนะมันจะหมดรอยหรือไม่เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ดูนะครับผลของการไม่ใส่บูชเสาเชื้อสูบมันเป็นแบบนี้นะครับทุกท่านนะ หลังจากที่เราทำการคว้านเชื้อสูบไป 1 มิลลิเมตรนะครับมันหมดรอยไม่หมดรอยเพื่อนๆมองดูออกกันไหม ตรงนี้มันยังไม่หมดรอยนะครับมันยังไม่หมดรอยนะอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวจะวงกลมให้ดูถ้าหากว่าเพื่อนๆดูไม่ออกว่ามันเป็นจุดไหนตรงไหนนะครับอันนี้เราทำการ ถ่ายทำนะครับจากแท่นขัดจริงๆจากแท่นคว้านจริงๆเลยนะครับทุกท่านวันนี้นะครับเดี๋ยวจะวงกลมให้ทุกท่านได้ดูได้เห็นนะครับไปพร้อมๆกันนะทีนี้เพื่อนๆสังเกตดูเห็นหรือยังเอ่ยจุดที่วงกลมไว้ด้านล่างนะครับมันไม่หมดรอยมันเหลืออยู่นิดนึงแต่ว่ามันก็อยู่ท้ายกระบอกสูบด้านล่างนั่นแหละนะครับทุกท่านนี่แหละนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นจะคว้านต่อดีไหมหรือว่าจะขัดเลยนะครับทุกท่านนะในเคสนี้นะครับเพื่อนๆนะ เอาละนะครับก็สรุปงานให้ว่าไอ้บูชเสาเสือสูบพวกนี้นะครับบูชเสาเสือสูบพวกนี้นะครับบูชเสาฝาสูบหรือว่าสตัดที่อยู่ตามแคร้งต่างๆเนี่ยนะครับมันมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะเนี่ยตัวเสือสูบนะครับกับฝาสูบนี่แหละเสือสูบกับฝาสูบนะสำคัญมากๆเลยนะครับดังนั้นอย่าพลาดนะครับมันไม่มีคุณต้องหาใส่นะครับมันบุบมันเบี้ยวมันถอดไม่ออกคุณก็ต้องเอาออกแล้วก็ต้องไปซื้อตัวใหม่มาใส่นำศูนย์นะครับถ้าไม่นำศูนย์มันก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นในคลิปนั่นแหละนะครับเอาละคลิปนี้จบเพียงเท่านี้สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับถ้าดีก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ